จะเอ๊ะ ใครกินอันนี้ไม่แม่งกู ผม สวัสดีครับผมลามอนนะครับจากทางร้านช่างไก่สระกระโจมนะครับ วันนี้จะมารีวิว Chaly นะครับว่ามีอะไรบ้างครับที่เราทำไปแล้วเขาทำอะไรมาบ้างครับไปดูกันเลยครับไป มาเริ่มมาชิ้นแรกกันเลยครับเป็นปั๊มแมมโบ้นะครับ เบอร์18นะครับตัวนี้ เบอร์18ครับ ก็จะไปเป็นฝ้าครับ ฝ้าของแมมโบ้เหมือนกันครับ แล้วก็ชิ้นที่2ครับเป็นประกับคันเร่งครับ ของ TZM ครับแท้นะครับตัวนี้ย้ำว่าแท้ ไปดูที่ปลายแฮนด์ครับ ปลายแฮนด์นูตัวนี้เป็นเลสนะครับ เป็นเลส นะครับชิ้นต่อไปครับเป็นสวิตช์ ฮันนี่เวลครับตรงรุ่นครับแปลงตรงรุ่นใช้งานได้ปกติครับ มีผ้ามากด้วยนะครับตัวนี้ มือคาร์ครับแมมโบ้ครับมือคาร์ตัวนี้เป็นแมมโบ้ ตรงมาด้านล่างครับ ด้านล่างตัวนี้จะเป็นจานครับพร้อมขาจับ ครับ ตัวนี้เป็นปั๊มคลิกครับปั๊มซ้าย ขาจับของร้านทางร้านช่างไก่เลยครับตัวนี้ แล้วก็จะมี spacer ด้วยครับ spacer รองจานครับ spacer รองจานครับเป็นของร้าน ทางร้านช่างไก่เหมือนเช่นเคยครับ ไลน็อตเลสครับ สายครับสายเหมือนกันครับเป็นของทางร้านช่างไก่ครับตัดประกอบครับตัวนี้ มีทางร้านที่เขาแต่งมาแล้วนะครับมี oil ครับ oil cooler ครับอยู่ข้างหน้าด้านหน้าเลยครับ oil cooler ด้านหน้าเลยครับ กระบอกโช้คนี่ก็เป็นของ น่าจะโชว่าครับเอาไปหุ้มครับตัวนี้ เอาไปหุ้มคาร์บอนมาครับโช้คหน้า ครับ ล้อครับมาดูที่ล้อครับ ล้อขนาดนี้ขนาด 100/80 ขอบ 10นะครับล้อตัวนี้ครับ ใหญ่เหมือนกันครับใหญ่พอสมควร คัดเลยมาดูที่เครื่องกันเลยครับเครื่องตัวนี้เป็นของ เวฟ Z นะครับเวฟ100 Z นะครับมีคาร์ดครับตัวนี้มีคาร์ด ทางลูกค้าก็ใส่มาเหมือนกันครับ แล้วก็มาดูฝาคาร์บอนครับ อันนี้ก็ลูกค้าใส่มาเหมือนกันครับ ฝา คาร์บอน แล้วก็ตัวครอบบนครับ คาร์บอนเหมือนกันครับหุ้มนะครับลูกค้าก็ใส่มาเหมือนกันครับ แล้วก็เป็นพักเท้าครับ พักเท้าหน้างานหนุ่ยครับตัวนี้เท้าง่า พักเท้าหน้างานหนุ่ยครับ มาดูนี่นะครับปั๊มครับ เป็นปั๊มนี้ชินแท้ครับตัวนี้ นี่ก็ทางลูกค้าใส่มาเหมือนกันครับ ดูด้านหลังเลยครับเป็น จานครับ แบบเดียวกับด้านหน้าเลยครับมี spacer รองจานด้วยครับเป็นของทางร้านช่างไก่เลยครับ มองเห็นไหมครับ ปั๊ม แบบเดียวกับด้านหน้าเลยครับเป็นของคลิกครับ ขาจับก็เป็นของทางร้านเลยครับ ร้านช่างไก่สระกระโจมครับ ขายึดครับเป็นขายึด ตัดนะครับตัดพิเศษเลยครับเพราะรถคันนี้คันเดียวครับ แล้วก็เป็น arm ครับ เป็น arm เนียมนะครับ ครับ แล้วก็ไล่น็อตเลส นะครับช่วงนี้ก็น็อตเลสครับ เป็นโช้คเลยครับ ทางลูกค้าใส่มานะครับเป็นของโชว่านะครับ แล้วก็มีสายไซเบรกครับ ไซเบรกนี่ก็เหมือนทางหน้าเลยครับตัดประกอบทางร้านช่างไก่เลยครับ แล้วก็ยางไปดูยางกันเลยครับข้างหลังเป็น เบอร์ 120/70 ขอบ 10นะครับ นี่ก็ใหญ่พอสมควรนะครับด้านหลัง ใหญ่พอสมควรเลยครับ ท่อนะครับ ไปดูท่อกันเลยครับท่อคันนี้เป็นท่อออกล่างครับเสียงเพราะมากครับเดี๋ยวตอนท้ายเดี๋ยวให้ดูฟังเสียงครับ ท่อลอดครับ อยู่ใต้เลยครับ แล้วมาฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้เป็นสเตอร์ครับสเตอร์ของเวฟ 110i นะครับตอนแรกจะเป็น 3 รูนะครับเราก็ได้ทำการ กึง spacer รองขึ้นมาอีกทีครับให้เป็น4รูครับ ตอนแรกจะเป็น3นะครับ สเตอร์ก็เป็นของโอซากิครับ โซ่ก็โอซากิครับ แล้วก็ไล่น็อตเลสครับ โช้คฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ ก็เป็นบังโซ่นะครับบังโซ่หน้าทางลูกค้าใส่มาเหมือนกันครับเป็นคาร์บอนหุ้มครับ ตัวอุดจานไฟครับเป็นเล่ครับงานนคมครับตัวนี้ เป็นงานนคมครับเป็นหัวก้นหอยบุ่มครับ โอเคครับ มาดูรวมๆกันเลยครับว่าเป็นยังไงบ้าง รวมๆคันนี้ก็โอเคครับ สวยงามครับคันนี้ ไฟติดครบหมดนะครับคันนี้ ก็จบไปแล้วครับกับการรีวิว Chaly คันนี้ครับ ก็ถ้าใครสนใจติดต่อทางร้านช่างไก่สระกระโจมได้นะครับ ถ้าจะติดตามผมนะครับ TikTok ครับ MOSS นะครับ ฝากไปกดติดตามให้ด้วยนะครับ ให้ถึง 3,000 ผู้ติดตามด้วยครับ ก็ตอนนี้จะใกล้ถึงแล้วถ้าจะถึง 3,000 ผู้ติดตามผมดีใจมากครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้ครับ ทางร้านช่างไก่สระกระโจมครับ วันนี้ลามอดลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊าย